ฟัง ใช่ค่ะมันติดอยู่ที่หนูไหมเพราะว่ามัน แกก็ตามใจหนูนั่นแหละว่าแบบ ถ้าแอนอยากทำงานก็ทำก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า แต่ในใจเขาก็อยากมี
แกะทุกอย่างแล้ว
พี่นิ่ม ขอบคุณดาว400ดวงนะคะป้าดาวเป็นหมื่นเหรอหรือมึง
พักค่ะเขาไม่ได้ให้เราค่ะใช้ไม่ได้ค่ะอย่าตื่นเต้น
เอา
อย่าตื่นเต้นค่ะใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อดาวนี้ไม่ได้ให้แม่นะคะให้น้องโรเล็ก
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
พักผ่อนไม่ได้มียาก
เย็นค่ะ
มูเจ้าว่าต้องคิดอย่างไรสมมติว่าข่อยมีมูข่อยว่าเล่าสิบ่อยข่อยคิดอย่างเลย แม่ก็ เหล่าบรรดาคุณยายคุณป้าแล้วก็คุณน้าก็ยุยงส่งเสริมกันมากเลยนะคะ ป้าต้อมเจ้าสิมีทองก้อนข่อยบ่ได้เด้ จวง ป้าต้อมมาถ้าเธอไม่มีฉันจะท้องก่อนนะพะนะ
โอ้ท้องแล้วเนี่ยอีกจวงตั้งชื่อให้แล้วเรียบร้อย
เอา
ซื้อเงินกระบอกปวดมาซื้อ มอมีอย่างกับไผ่จะมีเลยสิมีลูกอะนะซื้อเงินกระบอกปวดโพดอ่ะ
ตื่นเต้นแทนขอบคุณยาย ปีน75ดวงค่ะ เอา ไล่ชนกันติ กับอาร์ต สอตานอีกจะหาลอยดวงแน่เพื่อวันที่8สิมีแนวนมด้วยล่ะโอ้ ไหล แนวนมสิได้ล้านมันสิมาไว้ปานนั้นเลยบ่ ว่าเราก็ไปวันที่8จะเลยค่ะซ้อมนะ ว่าตัวเองเราเป็นผู้หญิง
มันฝนตกอ่ะ
เราเป็นผู้หญิง คลอดแล้วค่อยร้องเพลงใหม่ สวัสดีน้องแฮกค่ะ ขอบคุณคุณแพง มื้อนี้บ่กินข้าวข้อยก็อิ่มแล้วพู้นน่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า